ก่อนเบิ่งคลิปอย่าลืมกดติดตามกับซันกระดิ่งด้วยครับเด้อ อ่ะตัวนี้ซื้อไงพี่ตัวนี้
ไออันนี้ซื้อมะขามครับ
น้องมะขามโอ้สัง
เออน้องมะขาม
เห็นชัดๆคือขวัญเป็นชัดเจนขนาด
ครับครับน้องมะขาม
หาบเงินหาบท้องครบ
ครับครับครบครับ ตัวนี้ท้องบิ๊ก
หางสวย
บิ๊กบิ๊กเบิร์ดครับ
เออ
สี่เดือน
หางสวยน้ำลายตัวเดียวว่าไปน้ำลายว่าว่าเหนื่อยว่าเลี้ยก้นเขาดิ
ครับครับตอนนี้ท้องท้องบิ๊กเบิร์ดสี่เดือนครับล่วงแล้วผ่านแล้ว
โอ้ย นี่นี่นี่ใครอยากเห็นขวัญนูนหนาหลังเต็มสูครับนี่
ครับ
ขวัญนุนหลังครับนี่สองขวางขวัญแล้วก็ อย่าขี่ใส่ลูกโอ้หลายขวัญขนาดขวัญนุนหลังตัวนี้
ครับ
โอ้ขวัญดีเว้ยสีดีพ่อ
ครับ
นั่นบอกรักอีกแล้ว
นั่นบอกรักกันอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ครับ
อันนี้อันนี้คือขวัญที่ถูกต้องครับหาบเงินหาบท้องกันตรงนี้สองข้าง
ก็เดินหน้าไปเหยียบแล้ว
นะครับนี่หาบเงินหาบท้องมีทั้งสองข้างอันนี้ตกส่วงความ
ครับ
ทางขวาเนี่ย
อายุเท่าใดแล้วคะนี่
อ่าสองปีน่าจะเข้าสิบเดือนนะครับ
อืม
แถวเพิ่นยังลนบ่ยังบ่ลนด้วยนี่เออลนแล้วเอ้ยยังยังยัง
ยังยังยังก็เริ่มควายแล้วโยกแล้วครับโยกแล้วโยกแล้วสิล้นแล้วครับน่าจะสองปี
เออแขวลก สองปีครึ่ง
สองปีครึ่งครับ
ความสูงได้พี่ปะเนี่ย
ความสูงนายร้อยสี่สิบตอนนี้ครับ
เอามาเบิ้งเบิ้ง
มันมันเอียง
เอาข้าวนะครับเริ่มเอียงเนี่ยเอาเอาดีๆให้เลยดี
อ๋อดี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 
เพราะว่าตัวนี้พี่ไม่ได้เปิดราคาให้ฟังเลยเราฟังกันดีครับ ราคาดิ
ครับ
ตัวแพงก็ว่าแพงไปเลยเนาะ
อ่ะยืนนิ่งๆ
ครับครับ
ตัวกลางกับกลาง
ลูกยืนตรง
โอ้ยยืนห้างคนอีละครับอีกอ่ะประมาณเกือบเกือบร้อยสี่สิบอะครับ
ยืนตรงๆยืนตรง
เกือบร้อยสี่สิบเพราะว่าไล่เบิ่งมันสองปีจะ
อืม อันนี้มันโกโก้อยู่
แปดเดือนนี่ครับว่ามันสิบเดือนแปดเดือน
เออ ครับ
ครับ
สองปีกว่า
ครับสองปีกว่า
ห้องบิ๊กเบิร์ด
เออ
ครับทองบิ๊กเบิร์ดครับ
ท้องกับบิ๊กเบิร์ด
ครับ
สาวยังสาวยัง
ถ้าแล้วหมอขันว่าพลาดเนาะเพิ่นว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ตัวแม่
อ
โอ้บอกเลยว่าสาวไก่พี่เนี่ย
ืม
เพราะว่าเพิ่นว่าอยู่ทางซ้ายว่าท่าน
อืมอ๋อปีบุญท้องไส้
ครับหมอหมอล่วงแล้วครับเพิ่นมาเบิ่งเพราะว่าตัวใหญ่ซ้ำมันควายยังสี่เดือนคือใหญ่แต่ว่าท่านเพิ่นว่า
หมอลวงแล้ว อืมดูดู
อันนี้หมอเว้าเนาะเออพอนั่งอยู่นั่นละหมอเพิ่น ร่วมกัน
เอาราคาได้มาเนี่ยราคาบ่เนี่ย
ราคานี่เปิดได้ที่ยี่สิบห้าครับสองแสนห้า
สองแสนห้า
อืม
ครับครับ
ว่าย
คุ้มคือกัน
แถมลูกพร้อมเลย
คุ้มคุ้ม
สองหัวใจ
คันคันตกตกตัวแม่มากอะหูชอบบิ๊กเบิร์ดเฮา
คุ้มสองหัวใจ เอามาขายคืนเนี่ยพี่เราซื้อรับซื้อคืนเลยเนี่ยมาลูกมัน
ครับครับครับซื้อเพราะว่าตัวนี้คันคันไปแล้วว่าถึงร้อยสี่สิบห้าผมซื้อขึ้นอีก
เอา
อืม
ความสูงอ่ะกล้วยแม่ตัวเนี้ย
ให้ค่าเลี้ยงพร้อมถูกไหม
ให้ค่าเลี้ยงพร้อม
อ่า
อันอันเอาไปแล้วว่าถึงร้อยสี่สิบห้ามาขึ้นผมรถครับตัวนี้
กินหยาดีพอ
ครับแต่ว่าควายตัวนี้ผมบอกได้เลยและเอกลักษณ์ให้ท่านเบิ้งครับนั่นเนี่ยตัวปลาบูเลยนะเนี่ยเนี่ย
ยังไม่
สันปะบูสันปะบูเบื้องท้ายครับ
ครับเบิ้งเลยครับเบิ้งเลยครับเบิ้งท้ายเบิ้งหนาเบิ้งหนาแม่นมัดเลยครับ
หนา ไหลกว้าง
ครับ
แล้วก็สันเนี่ยครับคือสันนะครับสันเพื่อที่ว่าสูงนะครับสัน
ครับ
แต่ก่อนพี่จอยมันก่อนมาอยู่นี่
ครับครับก็โล่งน้อยๆตอนนี้อ้วนครับแม่เขาเขาเขาให้กันฮอดสี่แสนแม่เขา
อืม แม่คน
ครับผมซื้อแยกแยกแม่คนมั่ง
อ
พอแม่เพิ่นืได้ลูกตอนนี้เขาตกทั้งแม่ทั้งลูกเขาให้หกแสน
ม อ่า
ครับตอนนี้นะครับเป็นควายเราอุทัยเราเก่าครับเราอุทัยดังเดิมครับนะอันนี้เป็นร้านของดาวซีพี่ นะสั้นร้านของดาวซีพี่ นะครับแล้วก็พ่อเขานี่เป็นโชคชลบุรีครับตรงนี้ครับเบิ้งเล็บเบิ้งแข้งเบิ้งขาทุกส่วนครับ balance ครับความสมบูรณ์นะ balance ตรงนี้นะครับสำหรับมือใหม่ นะลองผิดลองถูกมานี่ครับผมซื้อขึ้นมัดขันบ่พอใจครับนะครับตรงนี้ผมยันตะบอกขายขึ้นผมเท่าไหร่
อืม เอาลงสินะครับคือมือใหม่ที่จะซื้อควายเนี่ยจะซื้อบางคนนี่
ครับครับ
ซื้อแล้วเขาว่ารับผิดชอบอย่างแต่มาที่ไล่พวกควายเนี่ยรับผิดชอบทุกอย่างซื้อคืน
ครับ ทุกโตครับทุกโตครับทุกโตครับ
ทุกตัว นะครับประกันอย่างไรราคา
ครับ ครับครับ
ซื้อไปเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นเขาบอกว่าใจ
ครับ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 
นะครับ
ครับ
บ่แม่นว่าแต่ว่าเอาควายไปแล้วมันไปเฮ็ดที่ประเดี๋ยวนะครับแต่ก็เอาแล้วกลับมาสภาพเก่า
ครับครับต้องกลับมาแบบสภาพเดิม สภาพเก่าครับนะก็อยากให้คนที่มือใหม่มีกำลังใจเลี้ยงก็อยากเอาของดีให้ครับถ้าของดีเข้าไปต่อได้เรื่อยๆนะครับเขาไปต่อได้เขาอยู่ได้เขาก็อยู่ได้คันเขาไปต่อบ่ได้เขาก็ไปต่อบ่ได้เพราะว่าตัดทางเจ้าของ
อันนี้คือสื่อเสียง
ครับครับครับ
ผู้เฒ่าพระเอื้อนตัดน้ำโพท้ายของไว้เนาะ
ครับครับครับเขาขายขายความจริงครับนะไอ้เงินทองผู้ใดก็อยากได้ครับคันเงินทองมาบ่ถูกรูปแบบมันก็ได้อยู่เพราะว่านั่นนั่นเรามันก็บ่เข้ามาเลยคันผิดแล้วผิดรูปแบบเงินบ่เข้ากระเป๋าเด้คันถูกรูปแบบอยู่ไสมันก็เข้ามา
อืม
นะครับตรงนี้นะครับก็ฝากไว้สำหรับมือใหม่นะครับเนาะบางคนอาจจะว่าโอ้ราคาคือแพงแต่ท่านลองลองเบิ่งก่อน นะ
สายเลือดเนาะ
ครับว่าต้องไปเสียเวลา
อ่ะ ลืมบอกตัวนี้เป็นลูกตัวไหน
ไอ้โชคชลบุรีครับ
อ่าโชคชลบุรีคือผู้ไหนบัดนี้
โชคชลบุรีมาสายจากอุทัยครับ
โชคชลบุรีจะเป็นควายอุทัยนะครับเอ้ยเป็นควายชลบุรีครับ
ไอ้ควายชลบุรี
นะครับ
นะครับเพราะว่าตัวแม่เขานี่เป็นควายอุทัย
อ่าแล้วก็
ครับเป็นหลานดาวซีพี่แม่เขาล่ะ
แม่เขาเป็นดาซีพีแม่ของโชคชลบุรีป่ะ
ครับครับ
แม่ของตัวนี้ป่ะ
แม่ของตัวนี้
อ๋อเป็นเป็นร้านเป็นสายดาวซีพี
ครับเป็นสายดาวซีพี่
บวกกับสายโชคชลบุรี
บวกกับสายโชคชลบุรี
โชคชลบุรีคือตัวไหนโชคชลบุรีคือพอโชคกระบี่ครับของในบัวเชษ
ครับพ่อโชคกับพี่ในหัวเชษ
ตอนนี้กับลูกตัวดังก็คือเจ้าทองสุกหรือบักไข่ด้วยของพี่สมเกียรติเขานะคนซื้อขายกันหลายล้านตัวดี
ครับครับ ครับครับ
นะครับสายนี้
นะ สายนี่แต่ว่าแม่เขาเนี่ยตอนนี้แม่ลูกเขากันหกแสนนะครับ
อืม
แม่ลูกนะตอนนี้ตกอยู่ขอนแก่น
อืม
แม่ของตัวเนี่ยกับน้องเพิ่นน่ะ
อืม
เขากันให้กันหกแสนตอนนี้ นะครับ
แต่นี่ขายที่สองแสนห้าหมื่นบาท
สองแสนห้าหมื่นบาทเป็นควายทองแรกครับทองสาว
แต่ว่าตัวเราไม่มีหรอก
ต่อรองได้ก็มาเบิ้งครับ
แต่ว่าอาชีพหลายเมื่อเมื่อกี้ขอห้องเดียวอยู่แล้วพี่นะ
ครับครับครับก็มาเบิ้งเอาครับคันมักก็ค่อยว่ากัน
อืม แต่ว่าถ้าถือใจอาทิตย์ต่อได้หลาย
ครับครับ คันคันมาเบิ้งมามักแล้วค่อยมาว่ากันครับผมไปเรื่องราคานี่แต่ว่าตอนนี้เด้คันฮอดปีใหม่นี่ผมว่าบ่อยู่ครับ
ครับมันสูงขึ้นเนาะ
ราคา เพราะว่ามันมันต้องไปตามเกรดครับเพราะว่าเขาซื้อตอนนี้เพราะว่าหลังปีใหม่ก็ไปอีกราคาหนึงเพราะว่าควายนี่ตกทองครับ
อืม แม้ตกท่อไม่ได้แย่ขึ้น
ตกทองมาอีกผมก็ได้เราลูกมันเท่าไรล่ะ
อืมแมน
ไปอีกแล้วครับราคาแม่ลูกก็หน่อยก็มีสามสิบห้าครับ นะครับ
แฟนคอนลูกค่าก็ลูกว่าตัวแม่ยืนคู่กันเนี่ยไปอีกราคาหนึ่งเนอะอันนี้ซื้อครับตัดสินใจครับ
ครับครับ ครับ ครับไปอีกราคาหนึ่ง ครับครับอันนี้ก็ฝากไว้เนาะพี่น้องเกษตรกรอาจจะว่าแพงอ่ะท่านเขามาเบิ่งก่อนครับหลายคนก็สิว่าโอ้ยหาเงินใส่มาซื้อง้อซื้อควายท่านมาเบิ่งบัตรซื้อรถท่านยังซื้อได้ซื้อควายเดี๋ยวผมว่ากำไรหลายกว่าซื้อรถพอรถเข้ากับเล่นมาแล้วเนาะ ลองเบิ่งครับลองเบิ่งบ่มันเที่ยขายแต่ว่าสำหรับคนอยากนี่อาชีพเพิ่มนะเป็นกระเป๋าเงินอีกกระเป๋าหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับให้ท่านมาเรียกชมเอานะครับ ผมครับเดี๋ยว
พี่เอาเอาเอาซี่ตัวนี้อยากไปเบิ้งที่ทุ่งหญ้าแล้วจูงไปทุ่งหญ้านะเดี๋ยวพาลูกไปทุ่งหญ้าพ่อ
อ๋อได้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 
อ่าไปตัวนี้เหรอเนี่ยคมพอดี
โอเคเดี๋ยวให้เบิ่งอีกตัวนึงครับ
ครับไปเบิ้งดูนะครับนี่สุดยอดเลยลูกแสนอุทัยตัวนี้ นี่ผม นี่ไปเห็นยุ้ยหญ้าพ่อนะ
มันมันเหม็นขี้เป็ด
มาเบิ่งตัวสุดท้ายครับมือนี้ แต่ว่าเป็นตัวที่โอ้ที่เด็ดครับจะด้วยสายพันธุ์ไม่ได้พี่ตัวนี้
ครับตัวนี้เป็นลูกของแสนอุทัย
อืม
บวกเงินอุทัยครับแม่เขาเป็นลูกเงินอุทัย นะครับพ่อเขาคือแสนอุทัยครับนะตรงนี้
อ๋อ มาเต็มแล้วตัวนี้
ครับมาเต็มครับอันนี้
เพราะว่าแสนอุทัยกับบวกทั้งสายท้องสูง
ครับ
สาย ดาวซีพี
ครับ
เนาะ แสนอุทัยตัวนี้เป็นแม่เพื่อนเป็นควายเผือกลูกเงินอุทัย
ลูกเงินอุทัยครับ
โอ้โหตัวนี้เลือดเต็มเลือด
ครับ
นะครับเพิ่งแข้งขามาดิ
ครับ
รอยเรือเลย ป๊าด นะครับเบิ้งขาเพิ่นครับ ขาหลังไหมเพิ่งเทียบกับขาคนมาดิ อืม ตัวที่เด็ดขนาดตัวนี้ตัวนี้ผมก็เห็นมันจะได้ครับตัวนี้ ผมก็ว่าอยู่ผมได้ซื้อไปซื้อไปของเสียงบุญตัวนี้เนาะ
ครับ
ว่าพ่ออยู่ไร่ภูเขาควาย
ครับเพราะว่าเป็นคนที่ตาม
เขาใหญ่
เออ
ตามเรื่องพันธุกรรมควายอยู่แล้วครับ
เออ
ครับ
นะครับเบิ้ง
ขาใหญ่
ขาใหญ่
ครับ
เล็บ เล็บนี่แต่งแต่งถึงน้อยเดียวงามเลยบัดนี้
ครับ
แต่อายุมา ขอใหญ่ครับแต่ว่าที่ที่เห็นนี่ไอ้ยังนี่ไม้ยังไงนี่ใบหูหักนี่
ก่อนล่ำมันมันมันอยู่ข้างห้องมันเออข้างข้างคอกสายเพชรอุดรมันเลยไปนะเพชรอุดร
เฮ้ยหาว่า ข้อเสียอู่ตรงนี้เพชรอุดรจากตัว
อ่าอ๋อบอบออยู่นี่มันมีแม่เก่งอยู่ไงเอาลูกแม่เก่งเอออยู่อยู่ข้างคอก
อ๋ อ ปลายหูหักแรกๆเลยเพชรอุดรนะครับ
ครับครับ
แต่นั่นนะครับเคยถามว่า ควายที่สายหูหักที่สายเพชรอุดรนั้นบ่บ่แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้บ่เองบ่มีบ่มีติงเพชรอุดร นะครับสายหูหักแค่เลย
ครับ
นะครับ ขวัญดี
ครับถ้าถ้าเปรียบเทียบกับตัวฉลามชนนะครับเพราะตัวนี้หน้าเขาจะมากกว่าฉลามชนตอนน้อย
อืม อายุซ้ำกันปะ
อายุซ้ำกันฉลามชนนี่เขาอยู่บ่ท่านมากป่านนี้นะแต่ปัจจุบันเนี่ยฉลามชนเป็นควายที่ใหญ่วงเขาใหญ่
อืม
เขางามนะครับตกขั้นซ้อนใหญ่
อืม
นะความสูงของฉลามชนตอนนี้ร้อยเจ็ดสิบห้าผมว่าบ่ขาดครับ
อือหือ
นะอายุแค่สี่ปีแปดเดือนคิดว่าตอนนี้นะสี่ปีแปดเดือนเพราะตัวนี้จะมาหนักกว่าฉลามชนแต่ว่าความยาวอาจที่อาจที่ด้อยกว่าแต่ว่าเรื่องโครงสร้างกระดูกตัวนี้ที่ชัดเจน
อืม เนี่ยจะหน่อยเลยเนาะ
นะ ครับในเพราะว่ามันเป็นเราของแสนอุทัย นะตัวนี้ครับเราของท่องสุก
อืม แต่ว่าตัวนี้
นะครับ
มีตัวเดียวที่บ่เปิดเนาะ
ครับมีมีตัวนี้แหละครับที่ที่ว่าเปิด
ความสูงได้ว่าปีละปี
ความสูงน่าจะร้อยสี่สิบสองครับตอนนี้นะถ้าถ้าพอพลาดนะน่าจะร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบบวกกันแล้วกันนะครับ
โอ้ประมาณ ร้อยสี่สิบสี่สายสี่สามสี่สี่ครับนี่ขนาดอยู่ทึกหญ้า
ร้อยสี่สิบสามสี่สิบสี่นะครับผมนะตรงนี้เบื้องนาเบื้องเขาครับเพราะว่ากระบาลเขาใหญ่
ครับ
นะตกขั้นซ้อนใหญ่ครับตรงตรงนี้ครับเป็นเป็นควายที่สมบูรณ์แบบนะเป็นควายไทยที่มีอัตลักษณ์นะครับในเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์นะครับต้องต้องยอมรับในเรื่องของโครงสร้างโครงกระดูกนะของของสายแสนอุทัย
อืม
นะครับตัวนี้ครับตอนนี้มันมีทั้งแสนอุทัยและเงินอุทัยบวกกัน
อืม
นะครับสองสายพันธุ์เข้าไปแล้วก็ลองมาเบิ่งครับผมก็ว่าเอาไว้พัฒนาควายที่มีจุดด้อยในเรื่องของโครงสร้างนะครับตรงโครงสร้างเรื่องผิวพรรณเรื่องวงเขานะครับเพราะตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์คนที่ต้องการเรื่องการพัฒนาของสายพันธุ์ควายตัวเองที่ว่าเอ๊ะบางครั้งตัวน้อยเกินไปวงเขาบ่งามกระดูกบางเนื้อกระดูกบ่ใหญ่หนังบางนะครับตัวนี้ครับตัวนี้ผมคิดว่าตัวนี้อยู่ครบองค์ประกอบครับ
หนังกระนาดีเนาะ
เพราะว่า ครับเพราะว่ามัน
หัวผ้าใหญ่
เข้าไล่ไปทุกสายสายลึกไม่ว่าจะเป็นสายแม่นะครับสายพ่อเขานะครับตรงนี้นะครับ
<coughs> ดึงก็ดี
นะ ครับทุกส่วนครับสมสมบูรณ์ครับ
อืม
ครับอันนี้ล่อ
สมบูรณ์แบบ
ล่อความสมบูรณ์เพิ่มอีกนิดนึงครับนะ
นี่ครับเขาเอิ้นบือลึงนี่เขาว่าควรจะให้ลูกดีแต่บือต้องเงี้ยๆเนี่ยมันเป็น
ครับ
ติดหำนะครับเบิ้ง โอ้ยมือดีอะเดี๋ยวพอศูนย์รวม
ครับครับ
ไปงาม
ครับ
แต่กับพี่
อ่า
อืม
เราก็เพราะว่าผมก็เป็นคนที่รักควายตั้งแต่ เกิดมาก็เห็นอยู่ครับ ควายงามบ่เป็นควายงามควายเนื้อครับพอเป็นห้อยนะครับก็
เออ
เห็นเขาเจ้าซื้อไปคาซื้อไปชั่งกิโลมั่งบางครั้งก็สงสารเขา
อืม
ก็ที่แรกก็บ่ได้คิดว่าจะมาเลี้ยงหรอกแต่พอดูไปดูมานะครับก็เห็นน้องอุ่นเนาะกับน้องเอียวนะเป็นเป็นเด็กน้อยรุ่นใหม่ที่ให้แนวคิดนะต้องยอมรับเขาว่าเด็กรุ่นใหม่ทุกวันเขามีดีในตัวเขาแต่ว่าเขาเก่าดีน้ำเขามาต่อยอดเขาได้
อืม อืม อืม
นะบ่แม่นว่าเด็กน้อยรุ่นใหม่เดี๋ยวบ่มีดีนะครับผมบอกว่าคนรุ่นใหม่สร้างพัฒนาชาติเนี่ยมากมายเขาเห็นเขานะมีจุดเด่นจุดดีนะครับเราเขาเอาจุดที่เขาขาดนะครับไปขอความรู้จากน้องๆเขานะครับเขาก็ได้บอกว่าควายงามพี่นะครับนะสินะดังน้องเอียว นะน้องวุ้นนะครับตัวนี้แล้วก็อีกท่านนึงคืออาจารย์หนิง
อืม ครับ
คือเซียนหนิงอ่ะพี่หนิงพี่หนิงเอิญนะครับเนาะตัวนี้ก็ได้ไปเห็นพันธุกรรมหลายคน ที่เอามาพัฒนาแล้วมันต่อยอดสามารถสร้างอนาคต มีความมั่นคงต่อครอบครัวนะอาชีพหลายคนนะครับที่เลี้ยงควายเราสามารถ คือว่าคนเลี้ยงควายสังเกตเขาจะเรียกกันเสียเสียเอาใช้นี่นะครับนะเมื่อก่อนเขาเรียกไอ้ไอ้
เออ
นะเขาเรียกไอ้นั่นไอ้นี่นะเออพอมีควายงามเสียนั่นเสียนี่นะให้ให้ท่านยกตัวอย่างเบิ่งนะครับเพราะว่าเป็นการต่อยอดนะจากพันธุกรรมควายที่เราอีสานเคยเอาตะขาตะทรงมาผสมกับอุทัยนะปัจจุบันเป็นการอนุรักษ์ครับที่ที่ถูกต้องที่ถูกรูปแบบ
เดี๋ยวนี้ไม่จะเสียเลี้ยงควายเนาะ
นะครับบ่ได้ว่าเชิงธุรกิจจนเกินไปนะครับก็อยู่ที่ความพอใจของสองฝ่ายที่จะซื้อขายกันนะครับก็เหมือนท่านท่านร่องครับที่มาเปิดโอกาสให้อย่างไรผู้เขาควายนะครับได้ออกเป็นถือว่าเป็นช่องที่สองรองจากเบ้าเข้ม
ครับ อืม
นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวท่านร่องมียังเพิ่มเติมนิดนึงครับผม
กะมื้อนี้ก็ได้เห็นแล้วนะครับในรูปแบบการเลี้ยงควายที่แบบว่ากึ่งประณีตนะครับก็ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงหลายตัว
ครับ
นะครับแต่เขาคัดพันธุกรรมบางคนก็ว่ามีควายเป็นสิบยี่สิบเราขายควายไปซื้อตัวเดียวผมไม่เห็นด้วยนะครับเขามีสิบยี่สิบเขาก็ขายออกแน่แต่ว่าเขาก็พัฒนาที่เขามีแต่ไม่ต้องเปลืองตังค์เนาะ
ครับครับ
หาควายดียังซี่ไซนะครับมา ปีหน้าเขาจะเปิดผสมแล้วล่ะเปิดว่าเออปีหน้านะครับ
เปิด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 ครับปีหน้าล่อล่อให้เพิ่นได้จักสองปีครึ่งก่อนครับสองปีครึ่ง
นะครับ ใครอยากได้แนวก็มาเอาครับแนวสายเลือดเต็มเต็มแท้แน่นอนนะครับบ้านนี้ก็เอาย่ำว่าในข้างนี้บ้านยังก็ดี
ครับ ครับเต็มแท้ครับ อ่าบ้านนี่ขึ้นอยู่ตรงกับบ้านโนนสวรรค์
มนุษย์สวรรค์
นะตำบลหัวนา นะอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูถ้าแยกอีกนิดนึงเป็นหมู่บ้านน้อยๆแยกออกจากโนนสวรรค์เขาเรียกว่าบ้านพรสำริดอยู่หลังวัดป่าอ่า
อืม
อ่าสิริยังกับผมประจำซื้อวัดป่าวัดใดทันมากเมื่อกี้นี่วัดป่าหลวงตาไม้
โอ้ยเออว่าแต่หลุดตัวไม่เนาะ
อ่าวัดป่าสิริมีมีลูกสร้างตัวยังไงหรอครับ
อืม
นะครับตัวนี้ครับทางเขานะครับเนาะก็คิดว่าปีหน้าน่าจะเปิดผสมได้ตัวนี้สำหรับคนที่ต้องการในเรื่องสายพันธุ์พันธุกรรมนะครับถึงว่าไปอุทัยบ่ถึงกับมานี่ก็ได้ครับถึงอุทัยคือกันครับเพราะว่าผมประกันให้เพราะว่าถามเราถามก่อมาตรใสผมรายได้หมดครับผมผมก็ได้ประสบการณ์จากท่านผู้เพิ่นเลี้ยงก่อนเท่ากับได้ที่ทอยอาศัยกันนะครับเพิ่นก็ถ่ายทอดมากกับยังปีวินัยเตาสุภาพเนาะท่านอเนกก็ถือว่าเป็นพี่ชาย
อืม อืม
พี่วินัยตัวนี้ผมก็ได้สืบสาวเล่าเรื่องตามคอตามเล่ามายังเสี้ยนหนิงเป็นก้อยมาตรใสทั้งสายอุดรเฮาท่านล่องเก่งกับมีไอ้แสนเพชรตัวนี้ครับผมบอกอีกเป็นตัวหนึ่งที่สวยนะครับหน้าที่โค้งสร้างดีที่ผมเห็นแล้วผมกดตามตัวติดไล่นะไอ้แสนเพชรตัวนี้ครับว่าธรรมดาเดี๋ยวดูเรื่อยๆครับนะผมก็อาจจะเอามาผสมกับของผมมั่งเพราะว่ามันมีสายดาว
เออ <laughs>
ซีพี่อยู่ครับเราเกาคนนะครับผสมกับเพชรอุดรเฮา
ครับ
นะคือซอยกันครับซอยกันนะครับต่อไปอาจจะได้มีวงการควายได้มีหลากหลายอาชีพเข้ามาร่วมกันเป็นจุดศูนย์ร่วมได้เพื่อน
แม่นมันจะได้ม่วนนะครับบางคน
ได้เพื่อนครับ
หวงความรู้เนี่ยบางคนไปว่าไงคือไปขามือใหม่เนี่ยสิมันก็บ่มีใครเล่นน้ำมันครับ
ครับ ครับครับ ครับครับเพราะว่า
เนาะ
ขายแพงหลายกับว่าไหวแต่ว่าขายแพงเขาก็ถามว่าที่มาพอว่าแพงเพราะอย่างเขาก็ต้องเบิ่งที่ว่าเขาออกมาแพงหรือมาถูกกับเบิ่งที่พันธุกรรมเบิ่งที่ของทำ
เออ
นะครับว่าของดีราคาถูกก็มีแต่ว่าของแพงราคาของแพงของบดีก็มีนะครับก็ดูที่เขาดูให้เป็นข้อที่ตัดสินใจให้ท่านมาดูตัวจริงทุกสิ่งทุกอย่างต้องดูของดูตัวจริงครับ
แม่นซื้อควายบางคนโทรศัพท์ซื้อเนี่ยสร้างซื้อผิดหวังหลายครับ
นะครับ ครับ ครับบางคน
แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวกันหลายนะครับต้องมาเบิ่งตัวแทน
ครับบางคนเห็นรูปสวยแต่เบิ่งอีกแบบนึงแต่บางที่รูปบ่สวยตัวจริงสวยก็รูปก็มี
อืม อืม
ก็คือเฮาเอาง่ายก็คือเบิ่งเมียครับให้เบิ่งตัวจริง
อืมอืม
นะส่งรูปมาในเฟซในไลน์ท่านเบิ่งด้วยน่ะโอ้รูปเฟซรูปไลน์ว่ามันนั่งงามไปไปเบิ่งตัวจริงโอ้ยบ้านบ่อันไปวัดก็บ่กล้าย่างนำเรานะครับนะให้ท่านมาเบิ่งเอาครับ
<laughs> เออ เออ อะ อันนั้นยังดียังทายตัวจริงเดี๋ยวบางคนทายบ่ไม่ตัวจริงเลยนะทายตัวคนอื่นมาให้เบิ่งกันแล้วมันหนักอ่ะควายคือกันครับแล้วคนไปทายตัวนึงแล้วก็ส่งอีกตัวนึงไปให้มีหลายนะครับระวังดีๆนะครับ
ครับครับ ครับ ครับผมครับผม ครับยินดีนะครับให้คำปรึกษาพี่น้องเกษตรกรเฮาหรือว่าคนรุ่นใหม่ คนที่มีอาชีพดีอยู่แล้ว ยิ่งมาเอาตัวนี้เพิ่มครับเป็นทรัพย์สินเพิ่มเพราะว่าผมก็ประสบความสำเร็จในอาชีพที่อยู่กรุงเทพผมเรียกว่าร่วมยี่สิบสามสิบปีครับงานในกรุงเทพเนี่ยนะแต่ว่าสุดท้ายก็ทิมห้อยเก่าห้อยเดิมบ่ได้ก็คือลูกอีสานเฮาครับก็หันมาดูแลนะพ่อแม่ย่ามเพิ่นแก่เฒ่าก็มีควายพ่อได้เลี้ยงนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ทุกคนสำคัญก็คือเงินนะครับ แต่ว่าคันเงินนี่คันมุ่งหาตั้งแต่เงินความสุขกับบ่มีเด้ครับเนาะนะแต่ว่าความสุขก็มาจากเงินแหละแต่ว่าเงินแบบใดให้อยู่กับเฮาโดนๆนะครับ ตรงนี้นะครับนะก็ถือว่าฝากไว้นะครับเป็นกองทรัพย์ของทุนนะทั้งอ่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะของครูบ้านครูเมืองเฮาครูบารมีก็คือควายอีสานบ้านเฮานี่แหละครับนะมาซอยกันพัฒนานะครับบางคนบอกว่าไอ้ควายไอ้ควายเนี่ยครับผู้มือนี่เรียกผมไอ้ควายผมไม่เคยโกรธนะครับ ผมบอกให้เลยนะ <laughs> เพราะว่าผมเป็นควายกับควายยังก็แล้วไปครับ ผมว่าผมไม่ได้โกรธไม่ได้ถือนะครับแล้วแต่เพิ่นที่ว่าไปนะครับ ตรงนี้นะบอกว่าโอ้ยมึงเรียนหนังสือไม่ได้เป็นเหมือนควายเนี่ยผมมือไม่ได้โกรธได้ว่าครับเพราะว่าควายเพิ่นมีคุณนะทุกมือเขากินข้าวกินน้ำก็จากควายไทยนี่แหละครับเนาะบ่ตายก็ย้อนไอ้ควายนี่แหละครับมีรถมีลาก็ย้อนไอ้ควายนี่ครับมีบ้านมีซองมีความผูกพันมีสิ่งที่ดีขึ้นก็เอาไอ้ควายเนี่ยครับนะที่ให้เฮานะมีจุดยืนอยู่ทุกมือนี่นะครับฝากไว้เนาะครับท่านรองครับครับ
ครับอ่ะมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับที่
ครับครับครับ
ที่คือคักอะไรครับขอบคุณพี่อะไรครับ
ครับที่คือคักคือคักครับครับครับ
อ่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์โทรพี่เบอร์โทรกัน
ครับครับครับ เบอร์โทรครับ อ่าศูนย์อ่าเบอร์โทรครับศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าสามหก
ห้าสามหก
ห้าสามเก้าห้า
ห้าสามเก้าห้า
ครับซื้อนวัดครับซื้ออันซื้อเป็นทางการคันซื้อเล่นเล่นกับเสียคึกเสียคึกบ้านเฮาเนี่ยสมัย
พี่นวัด เสียคึกคัก
คึกฤทธิ์ปาโมดตะกี้นะครับอ่าคาคาบ่คักก็เอิ้นคึกคักก็ได้ครับ
อ๋อโอ้ เออเสียคึก
นะอ่าเสียคึกเสียคึกครับข้อควายสะลือก่อไก่นี่แหละเสียคึกนี่แหละครับนะก็ฝากไว้ทางช่องคนควายใหญ่นะสร้างช่องคนควายใหญ่พ่อพ่อเจ้าโตจริงกับใหญ่ครับผมตรงนี้นะครับนะอ่าใหญ่รอดูดีบุคลิกดีท่านท่านร่องเก่งก็ต้องขอขอบคุณท่านร่องเก่งคู่อิ๋ว
ครับครับครับ ครับ
นะครับที่มา
จ่าเต้พร้อมจ่าเต้พร้อมเดี๋ยวต้องใช้ผมนะครับ
จาเต้ยนะครับนะที่ที่มานะซอยไทยถ้ำตัวนี้เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมลูกอีสานสำหรับคนกับควายผูกพันกันตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มากกับว่าได้นะครับจนว่าปัจจุบันนี้เอามาเป็นในรูปแบบของกึ่งเชิงธุรกิจนะครับธุรกิจครอบครัวก็ว่าได้หรือธุรกิจขนาดใหญ่ก็ได้แล้วแต่เขาดีเฮ็ดให้มันเป็นแบบไหนนะครับก็ขอฝากไว้ทั้งช่องนี้ให้ท่านติดตามเยอะๆนะครับหรือว่าท่านรองอยากจะมีอะไรฝากเพิ่มเติมอยู่บ่ครับผมครับ
ที่สำคัญครับไล่ภูเขาควายนะครับเปิด
ครับ
ให้พี่น้องเขาเขาเบิ้งติดต่อสอบถามได้เนาะจากประสบการณ์พี่
ครับครับ
นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่คึกคักหลายขอบคุณเจ๊หลายครับสวัสดีครับ
ครับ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 ผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณคัรับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเอฟซีคร บ